สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 กรกฎาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันเสาร์กับวันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนนะครับ ก็ส่วนใครทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ใจให้เหมือนเดิม ส่วนใครที่ไปเที่ยวไหนเดินทางขับรถ ไปต่างจังหวัดก็ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนหยุดยาวหลายวัน ดูในข่าวแล้วสลดใจนะครับเนาะ ที่ว่าครอบครัวพา แม่ไปเที่ยว แล้วก็จอดใส่บาตร พอวนมารับ เสียหลักชนแม่ตัวเองเสียชีวิตนะครับเนาะ ก็แสดงความเสียใจด้วยครับเนาะไม่อยากให้เกิด อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะครับเนาะเห็นแล้วสะเทือนใจมากเลย ลงใส่บาตร ลูกวนมารับ เสียหลักชน แสดงความเสียใจด้วยนะครับเนาะดูในข่าวแล้ว ขับรถขับลาก็ใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะไปไหนมาไหน รถเยอะครับเนาะรถเยอะทุกวันนี้ ก็มาที่เรื่องของเรานะครับเนาะฮานอย วันนี้ วันที่ 12 กรกฎาคม ปี 68 สำหรับคอฮานอยศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็ใกล้เข้ามาเหมือนกันครับเนาะวันนี้วันเสาร์ ก็ วันพุธนี้ก็ ถึง วันศึกใหญ่ศึกเงินแสนครับเนาะใครหาข้อมูลได้แล้วก็แนะนำให้รีบจัดนะครับรีบจัด ใครหาข้อมูลได้แล้วนะครับเนาะ อย่ารอวันสุดท้ายนะครับเนาะ รอสุดท้ายงานงอกแน่เลยนะครับเนาะงานงอกแน่ หาซื้อยากครับเนาะหาซื้อยาก ประมาณนี้ครับเนาะเขาน่าจะเอาเป็นว่ารู้กันนะครับ ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันก็ มีทุกวันครับเนาะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก่อนอื่นดูผลก่อนครับเนาะดูผลเมื่อวานก่อน แล้วทางฮานอยที่บอกซ้ำให้ไปก็เป็น รอบ5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับเนาะ ฮานอยร่วมหรือว่า3อรหันต์ที่หลายคนชอบเรียกกันนะครับ รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่าง73 3ตัวบนก็099นะครับเนาะ เจอเบิ้ลเข้าไปก็ ใจไม่ดีครับเนาะใจคอไม่ดีเลย ตอนรับด้วยเลขเบิ้ลช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเนาะ ช่องอื่นอาจจะมีนะครับเนาะช่องบ่าวสารคามไม่มีเลขเบิ้ลนะครับ 73 กับ 099 เมื่อวานบ่าวสามเด่น 3 รอง 0 ครับเนาะ แต่ 73 ไม่มีนะครับเนาะ 73 บ่าวสามมีแต่ 63 36 เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เสียดายมาก ส่วน 099 ก็ไม่มีครับเนาะ 099 เลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ จบเกมช้อยเก็บฉากเลย แต่ที่เสียดายคือ 63 ครับเนาะ พี่เขาออก 73 แต้มเดียวเองครับเนาะ ขาดแต้มเดียวเอง เสียดายมาก มาที่รอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมง 2 ตัวล่างก็ 03 3 ตัวบนก็ 411 ก็เบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะครับ เจอ 2 รอบซ้อนเลย ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับเนาะ เจอเลขเบิ้ลเข้าไป 03 เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ 03 ได้ไปเด้งหนึ่ง เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ แต่เป็นเข้าตัวกลับ ใครตามดีใจด้วยครับเนาะ เข้าตัวเน้นทักที ตัวเน้นหายไปหลายวันครับเนาะ ไม่เข้าตัวเน้น เมื่อวานเข้าไป 3003 ตัวเน้นชุดเด่นเลยครับเนาะ ก็โชคดีไป แต่ 11 ไม่มีนะครับ 411 ถ้าเลขเบิ้ลไม่ต้องพูดถึง เรามีแต่ 10 ครับเนาะ น่าจะ 10 ให้หน่อยนะครับเนาะ ไม่น่าเบิ้ลเลย น่าจะ 03 ก็ 41 410 ให้ซะหน่อย จะได้บนได้ล่างครับเนาะ พี่เขาใจดำเกินเบิ้ลสองรอบเลย ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับ ฮานอย คอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบาก ดีรอดตัวไปนะครับเนาะ ได้ 03 ไป ก็มาที่รอบ 6 ไอ้ ทุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ทุ่มหนึ่ง 2 ตัวล่าง 02 3 ตัวบนก็ 280 นะครับ 02 กับ 280 02 ก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับเนาะ เป็นตัวกลับเหมือนกัน ส่วน 280 ไม่มีนะครับ ไม่มี 8 เมื่อวานไม่มี 8 ครับเนาะ มีแต่ 60 80 ไม่มีนะครับ ก็ได้ไปสองเด้งนะครับเนาะ เมื่อวาน ได้เป็นสองเด้ง ให้ตามดีใจด้วยครับเนาะ สองเด้งรอบ 6 โมง รอบทุ่มหนึ่ง เอ้ย รอบทุ่ม 6 โมงก็รอบทุ่มหนึ่งกับ 6 โมงครับเนาะ พูดถูกแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็พอได้ค่าปลาทู ค่าน้ำพริก ค่าปลาทูไปนะครับ ใครตาม ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ วันนี้ชอบค่อยลงทุนนะครับ บ่าวสามให้แนวทางไป ถ้ามันยังไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปก่อนนะครับเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงไป ก็วันนี้ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปต่อไปนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ดูด้วยกันไปก่อน วันนี้เด่น 9 เด่น 3 นะครับเนาะ วันนี้เด่น 9 เด่น 3 วันศุกร์ วันเสาร์ ว่าพูดผิด วันเสาร์จะเบิ้ลอีกไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับ จับคู่ให้นะครับ 31 เด่น 9 เด่น 3 จับคู่ให้ 31 32 35 51 52 90 93 95 ทวนอีกครั้งนะครับ ละฮานอยวันนี้เด่น 9 เด่น 3 จับคู่ 31 32 35 50 52 92 93 95 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 95 93 35 95 93 35 นะครับ เน้นให้ 3 คู่นะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้มี 295 293 235 251 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 293 ไอ้ 295 293 235 นะครับ 4 ชุดเน้น 3 ชุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะฮานอยวันนี้วันเสาร์นะครับเนาะ วันหยุดยาวหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับ ก็มีเวลาพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับเนาะ ครบ 4 วันเข้าพรรษาครับเนาะ เข้าพรรษาทำบุญทำทานกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะเหมือนเมื่อวาน คนเราไม่แน่นะมันต้องมีลูกฟลุกมั่ง มันจะพลาดไปทุกวันก็เป็นไปไม่ได้ครับเนาะ จะคิดตำราเขาบอกนะครับ ไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง ไม่มีใครผิดหวังทุกครั้งไปนะครับเนาะ มันต้องเป็นที่ของเรามั่ง ตัวนี้ก็คือ 95 93 35 นะครับ 95 93 35 เป็นตัวเน้นใครงบน้อยจัดไปนะครับเนาะ จัดไป อ่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ